จ้าก็สวัสดีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ก็มีนี่เม็ดอันนี้บ้านพี่เขาเรียก เม็ดเหรียงนะจ๊ะ คือทางคนใต้นี่เขาจะเรียกว่าเม็ดเหรียง แล้ววันนี้พี่ก็มีอันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้วที่เอามาจากเมืองไทย ก็คือจะมาตัดหัวกันแล้วก็มาแช่ แล้วก็เราก็จะมามาเพาะกันเหมือนถั่วงอกนี่แหละ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แล้วอุปกรณ์ที่จะใช้ตัดหัวเม็ดเม็ดเหรียงนี่เราก็จะใช้อันนี้นะคะ นี่ กรรไกรตัดเล็บเรานี่แหละ นี่เลย นี่นะคะก็คือนี่เราก็ตัดหัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะตัดหัวอย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็จะมาล้างให้สะอาดกันนะคะ คือล้างเสร็จเดี๋ยวเราก็จะมาเพาะกันเหมือนถั่วงอกเลย นี่เลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เลยจ้า คือล้างสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาแช่น้ำอุ่นกันเลย แล้วแช่น้ำอุ่นไว้คืนนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะ เราก็จะเพาะกันเลยเหมือนถั่วงอกเลยจ้ะ จ้า ทีนี้เราก็มาดูอุปกรณ์ที่ว่าเราจะเพาะ เม็ดเหรียงนะจ๊ะ อันนี้คือเม็ดเหรียง นี่ อันนี้คืออุปกรณ์เราก็จะมีตะกร้าแล้วก็กะละมัง แล้วก็ที่สำคัญเราจะมีกระดาษครัวนะคะ คุชโรลเลย นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ พี่ก็จะรองกระดาษลงไปเนี่ยประมาณ สามหรือว่าสี่ชั้นนะคะ สามหรือสี่ชั้นนี่ อย่างนี้ เราก็จะทำเหมือน เพาะถั่วงอกนะคะ ก็คือเหมือนเพาะถั่วงอกคอนโดอะไรเงี้ย นี่ นี่เม็ดเรียงที่ว่าเราแช่น้ำไว้คืนหนึ่งนะคะ นี่เลยจ้า เราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเราก็ต้องทำกินอย่างนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่เมืองไทยเราก็ทำกินอย่างนี้ได้นะคะ คืออันนี้สะอาดด้วยเราไม่ต้องใช้ดินใช้ขี้เถ้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เราทำจนอย่างเงี้ยจนจบนะคะ อันนี้ก็เป็นชั้นสุดท้ายนะคะ เราก็จะปิด แล้วก็จะเอากระดาษนี้ปิดอีกรอบหนึ่ง กระดาษตัวนี้กระดาษนี่ อีกรอบนึงก็ประมาณสี่ชั้นนะคะ นี่เลยจ้า แล้วเราก็จะเอากระดาษอันนี้ไปชุบน้ำเปียกๆนะคะ ทีนี้กระดาษชุบน้ำเสร็จเราก็จะใช้ผ้าอีกชั้นหนึ่งอย่างนี้นะคะ ผ้าเช็ดจานนี่อีกชั้นหนึ่งก็คือเปียกๆเหมือนกัน นี่ ทีนี้เราก็จะอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเอามาใส่ถุงกัน ใส่ถุงพลาสติกนะคะ ทีนี้พี่ก็จะใส่ถุงแล้วก็ผูกไว้อย่างนี้นะคะ ผูกไว้อย่างนี้ก็ประมาณ สี่ห้า วันเราก็จะได้กิน อันนี้ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับแม่บ้านนะคะ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ จ้า อันนี้ก็มาดูวันที่สองนะคะ นี่เลยจ้า เราก็รดน้ำนี่เริ่มแตกแล้ว อันนี้คืนที่สองนะคะ นี่เลยจ้า เขาปิดไว้เลย จ้า อันนี้ก็มาดูวันที่สี่กันนะคะ สี่คืนนะคะ อันนี้สี่คืน นี่ หล่อนก็เป็นหน่อแล้วนะคะ สวยมาก นี่ แล้วเราก็จะปิดไว้อีกสองคืน สองคืนแล้วก็เรามาดูกันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่เลยจ้า ตอนนี้เราก็ได้เวลาเปิดแล้วจ้า หกวันหกคืน อันนี้พี่เปิดดูแล้วนี่คือข้างบนนี่ค่ะ เขาจะจะผอมๆนิดๆเหมือนนางแบบนะคะ แต่ว่าข้างล่างเลิศจ้ะ นี่เลยสาม สามชั้นนะคะ สวยมาก ดูนี่ ขาตันตันข้างล่างน่ะ ดู นี่ นี่เดี๋ยวให้ดูนี่ วันนี้เราก็จะเอาออกแล้วนะคะ นี่เลยพี่ก็จะเอามา จะมาแกงเนื้อนะคะ นี่เลยจ้ะ อืม งามมาก อันนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับแม่บ้านนะคะ นี่เลยจ้ะ เราอยู่เมืองนอกเราก็ทำกินได้พี่ก็ขอบคุณมากๆนะคะ คนที่ว่าดูคลิปวิดีโอของพี่ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ